ตอนนี้เราก็อยู่หน้าทางเข้า museum สถานเครื่องถ้วยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วค่ะโหเพื่อนๆเนี่ยก็คงสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพของพวกเรามี museum ด้วยเหรอ มีนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้านิโคพาทัวร์คนเดียวก็คงจะเหงาน่าดู วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ น้องเบตตี้ MC of BU ค่ะ
สวัสดีค่ะ Bestie MC of You นะคะ
สถานเครื่องถ้วยนี้เนี่ยหรือ museum นี้จัดตั้งมาในโอกาสครบรอบ 40 ปีของมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ โดยคุณสุดารัตน์โอสถานุเคราะห์นั่นเองค่ะ ซึ่งผู้จัดตั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ก็ได้มีการมอบเครื่องถ้วยเนี่ยมอบสินโบราณมากกว่า 2,000 ชิ้นเลยทีเดียวโอ้โห
สุดยอดเลยค่ะพี่นิโค
ใช่แปลว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีเครื่องถ้วยโบราณให้ดูมากมายเลย
มากมายเลยเนาะเราไปชมกันดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ใน museum เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก็มีโซนแรกนะคะ เป็นโซนหลุมทรายนั่นเอง หลุมทรายเครื่องปั้นดินเผาส่งออกตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะพี่นิโคและต้องบอกเลยนะคะว่าสวยงดงามแล้วก็วิจิตรการตามากๆเลยค่ะและน้องเบสตี้เนี่ยต้องบอกว่าแอบเห็นมานะคะว่าเตาที่เป็นของสุโขทัยเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยคือเป็นพวกชามนั่นเองค่ะแล้วก็ส่วนเตาของศรีสัชนาลัยเนี่ยสิ่งที่สำคัญจะเป็นพวกตลับนั่นเองค่ะพี่นิโค
อืม มีน่าล่ะทำไมเราถึงได้พบเห็นมากมายเลยในโซนโชว์นี้ของ museum
ใช่แล้วค่ะ
คือตื่นตาตื่นใจมากๆ เพราะว่าเป็นการวางเครื่องปั้นดินเผาบนทรายเลยวางบนหลุมทรายนะคะ เหมือนแบบเราได้เห็นเองกับตาที่มันอับปางมาจากเรือสำเภาใช่ไหมเบตตี้
ใช่แล้วค่ะถูกต้องเราค้นพบส่วนใหญ่ก็เป็นการอับปางค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่โซนไหกักเก็บนั่นเองค่ะเบตตี้
ถูกแล้วค่ะพี่นิโคและต้องบอกเลยนะคะว่ามีหลายรูปร่างหลายขนาดมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็มีทั้ง 3 ระดับนะคะ ให้เราได้โชว์กัน ระดับแรกนะคะ ก็จะเป็นไหที่แบบว่าไม่ได้ลึกมากเนาะระดับที่ 2เนี่ยก็จะเพิ่มความลึกขึ้นมาหน่อยและระดับสุดท้ายนะคะก็จะมีความใหญ่มากกักเก็บ
ใช่
Wow.
ได้เยอะแน่นอน ตอนนี้เราก็อยู่โซนเครื่องปั้นที่มีการเคลือบค่ะ แสดงให้เห็นถึงความร่ำรวยเนาะเบสตี้เนาะ
สีเขียวในสมัยนั้นหรือยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีที่ทำขึ้นยากมากๆเลยนะคะแล้วก็ในราชวงศ์ต่างๆเนี่ยใช้สีเขียวเพื่อเป็นสิ่งที่แสดงถึงว่าเสริมบารมีแล้วก็เสริมศักดิ์นั่นเองค่ะ
อืม แสดงถึงความมีฐานะถึงยศของเรา
ถูกต้องค่ะ
และนอกจากนั้นนะคะ ในโซนนี้เราก็ยังได้เห็นอีกว่ามีเครื่องปั้นที่มีลวดลายมังกร เพราะว่าแสดงว่าอะไร มาจากประเทศจีนนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะจะมีรายละเอียดมากมายมากขึ้นนั่นเองนะคะในลวดลายต่างๆแล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่ามาจากที่ไหนนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ค่ะก็บอกเลยนะคะว่ายืนโซนนี้เนี่ยเหมือนคนร่ำรวยจากสมัยก่อนเลย
แน่นอนค่ะพี่นิโคอยู่แล้วรู้สึกว่าแบบฉันเนี่ยแหละคือคนที่รวยที่สุด
Vocabulary Check คำศัพท์วันนี้ Museum หรือว่าในภาษาจีน 博物馆แปลว่าพิพิธภัณฑ์ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ได้ความรู้จากพิพิธภัณฑ์กันไปเยอะเลยหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างก็อย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะคะ